แค่นั้นแหละ โอ้โห โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Boss สาธิตด้วยนะครับผม เมื่อคลิปก่อนหน้านี้ครับผมได้ทำคลิป Solo CEO Boss ด้วยปืนพกแค่กระบอกเดียวนะแต่ว่าผลตอบรับก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้น part นี้ผมจะเป็น part 2นะที่ผมนั้นจะใช้ปืน AK-47 ในการบวกกับ CEO Boss ด้วยปืนแค่กระบอกเดียวนะซึ่งแมชั่นก็เปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็เข้าไปลุยกันเลยนะก็ไม่พูดมากทำเพลงนะผมพกโดนัทมาด้วยนะเพื่อความปลอดภัยนะ ก็ จะถามว่าผมพกมา ไม่ได้ใช่ไหมครับก็ผมสามารถทำได้ครับแต่ว่าเผื่อไว้หน่อยครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้พกไอ้นั่นฟอร์ฟิลกันมาด้วยเพราะว่า challenge นี้ผมจะใช้แค่ปืนนี้เท่านั้นนะผมจะไม่ใช้พวก ปืนไอ้อื่นๆแล้วล่ะ ใช้แค่กระบอกเดียวที่มันเป็นปืนนั่นแหละ ก็ใครที่อยากดูผมแล้วก็ให้กำลังใจผมด้วยนะผมด้วยการกดไลค์คลิปนี้นะแล้วเราก็ไป บวกกับมันเลยนะ อ่ะ คือ วิธีให้เสกง่ายๆก็ให้ยิงบอสจากไกลก่อน เราจะไม่เรียกลูกน้องมานะแล้วเราก็ รู้สึกว่าบอสก็เสกลูกน้องมันดีเหมือนกันนะ ป่ะ เราบวกกันเลยนะ เอาล่ะ ไป ไป แล้วก็ยิงหัวมันนะผมให้ damage มันลด ผมว่าไอเคมันก็ดีนะเพราะว่า damage มันขึ้น6ไป ไปเอากระเพงบังไว้ก่อน ชิกชิกซิกซิกซิกแซก ลูกน้องอันตรายมากเลย ผมอาจจะโดน damage เพราะลูกน้องแต่ว่า ถึงผมจะไม่โดน damage จากบอสนะเอ้ยแต่ก็ระวังเลเซอร์ด้วยนะ เลเซอร์นี่อันตรายมาก โอเคเราทำให้เลเซอร์หายแล้วนะ ไป แล้วทำให้มันหายแค่นั้นแหละ แล้วก็ปล่อยนั่นมา เฮ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก อันนี้ก็ให้โดนหน่อยโอเคโอเคอ๋อไหนๆมันใกล้ตายละ แค่นั้นแหละโอ้โห โอ้ ดู อันนี้ไม่มีการ warm เลยนะครับท่านผู้ชม ผมใช้แค่ปืนนี้ แล้วโดนัทที่ผมพกมาผมก็ไม่ได้ใช้โอ้ my god โอเคก็ถือว่าผมสามารถใช้ปืนนี้ในการโซโล่ได้แบบง่ายมากเลยนะแล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่ยังไม่ถึง4นาทีด้วยซ้ำนะครับผม เอ้ยไม่สิเลย4นาทีแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ถึง5นาทีนะ ก็ถือว่าผมทำสถิติได้ก็ค่อนข้างดีเลยนะ ด้วย skill ฝีมือของผมเองนะก็ใครที่อยากให้ผมนั้นโซโล่ด้วยปืนอะไรอีกก็สามารถบอกมาได้นะก็ผมขอไม่เอาปืนเป็น shotgun นะปืนแบบพวกมีกระสุนปุ๊บ infinite กระสุนก็เอามาเถอะครับก็อย่าง sniper นี้ก็ ท้า challenge มาได้นะผม ก็ตอบรับนะก็ ถ้าเกิดผมสามารถทำได้นะถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ผมก็จะยกเลิกอันนั้นไปนะก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็ ไปกันแล้วนะผมสวัสดีครับเจอกันเด้อ ป่ะผมคำนับไป